ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับวินไทยแลนด์ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Team Fortress นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับที่เอ่อชื่ออะไรครับขอแนะนำตัวนะครับ
ครับ
มึงจะพูดไปทำเสียไหมบอกว่าอย่าพูด
ชื่อ โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ย
ไปไปไหนต่อเอาหายไปไหนแล้ววะ
เออไปเลย
เอาเฮ้ย
ไปไป
โอ้โหงงหายไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่
แหลกมากเลย
ไปไปแยกกันแยกกันเอาเจอนี่
เออ
ใช่เหรอแหลกเหรอเราไม่แหลกอะนะ
ไม่ผมถ่ายแล้วแหลกไง
เฮ้ยให้รู้นะเป็น spy อ่ะ อ๋อถ่ายแหลกใช่ไหม
ได้ โอ้โอ้ แต่ไอเรื่องปิงอ่ะแม่งไม่ใช่ละ เรื่องปิงนี่เน็ตกูแหละ นี่การตุ๋ยมีประโยชน์นะ
อ่าเน็ตใช่ไหมนั่นไง
นี่นี่โอ้เนียนเนียนแป๊บโอ้เนียนแป๊บ เนียนแป๊บ
เนียนได้ป่ะเนียนทันป่ะเนียนทันป่ะ
เนียนแป๊บไอ้สัตว์
ทันป่ะ
มัว มัวโหด
งอทันด้วยใช่ไหม
โหด โหดเกินไงเลย กูเนียนแป๊บกูเนียนแป๊บเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงเออ ไอปิกาจู ปิกาจูแม่ง ทำไมทีมเราแม่งโหดอย่างนี้วะ ประชด พี่ปิงกลุ่มเยอะเลย เยอะกว่าในเซิร์ฟด้วย
พี่กำลังฆ่ามันอยู่
เออ อ๋อใครแม่งทำคนโพยพอยอะ โอ้ย you are dead พ่อ นี่ติดติดแป้งเลย ถึงขนาดนี้นะอ่ะ อุ้ยเนียนแป๊บกูเนียนแป๊บ มา เมื่อกี้ใครมา โลพี่อยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่จ้า
อ๋อไม่ค่อยพูดเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้มีดิกฮิวให้ด้วย
นี่มันต้องหำเล็ก
แน่ สุดยอด
มันต้องหำเล็ก
ไม่ดิก
what the fuck
ไม่ดิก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 โอ้ยไม่ทัน
โอ้โหเยอะว่ะไพโลอ่ะ เฮ้ย
โนอาอา ใครชื่อโนอาเดี๋ยวรู้นะ โอ้โห พี่ลงเล่นมุกดิพี่
เล่นมุกอะไรอ่ะ
มุกเครียด มุกมุกเครียดอย่าเล่น
เธอไม่รู้เราจะเล่นมุกอะไร
มุกเครียดอย่าเล่น
มุกโอ้โหมุกเครียดอย่าเล่นงั้นกูจะเล่นมุก <laughs> งั้นเราจะเล่นมุกอะไรกันดีเนี่ย นี่นี่เงิบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน
ปั๊บ teleport มาตรงนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มันต้องเจอตัวนี้ เฮ้ยมันมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
มันเข้าแล้ว
อย่านะเว้ยใครเข้ามากูยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ยเออเออจะตายวะ จะตายวะอ่ะนะ อ่ะเอาเอา เอาทำไมไม่หยิบเลือดวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเลนเกอร์แป๊บไม่เอาไม่เอาอู้
เฮ้ยใจเย็นนะเร็วใจเย็นใจเย็น
อะไร ที่เป็นตัวอะไรอ๋อ ดีเฮฟ นะ โอ้เจมเจม teleport มาตรงนี้ไม่ต้อง teleport ก็ได้นะเว้ย นะ โอ้โหมันดูมันสร้างพื้นที่
ดูเราคิวได้กี่ตัวแล้วนายดูดิ
โอ้หกแล้วนะ
โอ้ยได้ได้
อ๋อโดนไพโลเผา แก้แค้นให้เลย
เออเออ
อยากได้ของว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเดี๋ยวกูเป็นไอ้นี่ก่อน
อะไร
เป็นสปรายก่อน
อ่าผมเป็นอยู่นะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอ
สปราย
เจอเพื่อนเจอเพื่อนอ่ะนั่นแหละ thank you เออเออแหลกแหลก
เราจะแทงตูดมันแง่แห่แห่
ที่นี่เหินกามมากเฮ้ยโห
ให้เป็นสไนดีกว่า ข้าคือฮันเตอร์
ว้าแม่งบูริชาร์จพอดีเลยพี่แล้วผมก็จิ้มมันแหละหมอหมอถึงกับเงิบอ่ะ
หมอเงิบเลย
เออแม่งเมื่อกี้มันครบร้อยไงใช่ไหมครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเออแล้วผมก็แทงหลังมันอ่ะอ้ว
โอ้ยไพโลอีกแล้วโอ้ย
ไฮโลไหนใครจะทำอะไรพี่ข้า
ไพโล
ใครจะทำอะไรพี่ข้า
กูทนไม่ไหวแล้ว กูทนไม่ไหวแล้ว
พี่ผมฆ่าไพโลแล้ว
เฮ้ยมันจะสแคปแล้วไม่อย่า
พี่ผมฆ่าไพโลได้แล้วนะ
โอ้ดีใจมากโอ้ขอบคุณมากเลยนะน้องพี่ พี่กำลังไปพี่ขอแดกน้ำ
อืม
น้ำบลูเบอร์รี่เน่าก่อน
มันอะไรกับบูบูลี่
แดกบลูเบอร์รี่เน่า
มันอะไรกับบูเบอรี่เน่ามาก
มาแล้วปืนเรืองแสงปืนเรืองแสงเป็นไงมึงปืนเรืองแสงไอ้
เออ ไม่น่าเข้าแบบโง่ๆเลย
เนี่ยไอ้ ไอ้
ดูท่าตายก็โอ้โหสุดยอด
ไอ้ปืนเรืองแสง ไอ้ไอ้
เออเออเออ
ไอ้ ปืนเรืองแสงไอ้สัตว์ไอ้เอ้ยไพโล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 เฮ้ยวิ่ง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 โอ้โหเต็มเลยชิบหายไพโลสี่ห้าตัวเลยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นไอ้ไอ้ไม่เย็นแม่งแล้ว
เป็นโลมเยอะจังวะ
ไพโลแม่งเยอะชิบหายเลย
มันมาดักสปายด้วยนะ
กูเกลียแล้วโอ้ยได้น้ำหมัก
มันโดนผมตุ๋ยเยอะ
ได้น้ำหมักปุ๋ยชีวภาพมาแล้วเว้ย
น้ำหนักปุ๋ยเยอะจังวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบ่เอาบ่
Hey.
อ้าวเด็กจะแต้ม
Yeah.
อ้าวเด็กจะแต้ม
Demo Kid.
อ้าว
Where are you, Demo Kid?
อะไรของมันวะน่ะ
ดูค่าค่าได้หลายตัวแล้วนะ
ครับ
ฮิฮิฮิ
You'll never find me forever.
มันบ่นอะไรของมันวะน่ะ
มันบ่นอะไรของมันวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาวะน่ะอะไรมาวะน่ะเออแทงแม่ง แทงแม่ง
I know you're dead.
Uh,
เป็นไงพี่ฆ่าได้แล้ว
ก็ดีนะพี่ระวัง spy พี่
oh. Uh, yeah, we should do that. I'll join your game if you want.
มี spy พี่พี่อยู่ไหนวะ
Okay. Um.
ตรงมันสเต็ปสเต็ปโอ้โหเกือบแล้ว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
cap เลยพี่
เป็นไงล่ะ
At spawn, dude. At my spawn.
มันดูดอยู่ได้
Hey, go back.
ชอบดูดเหรอวะ
What?
มันชอบดูด
แน่
Are you?
เออ
ไม่ซื้อจะสแคปได้แล้ว
Look at my ass.
เออผมขอเบาเสียงเด็กก่อนนะ
Let me show you something.
โอเคนะเดี๋ยวผมเบาเสียงเด็กก่อนนะโอเคนะเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงตูรูนะโอเค
You should, you should, you
นะครับผม
Uh,
เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงตูอ้าวทำไม
I, I got.
ทำไมไมค์มันดังอย่างวะโอเค
เฮ้ย เราบอกมันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่อย่าบอกไปอย่าไปผวนนะอย่าอย่าพูดอะไรดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำให้มันเป็นหาดทรายอี
เออหาซะอีโอเครู้เรื่องอืม
ไม่ต้องผวนก็ได้นะฮะ แล้วก็หาดเกินกะหลี ก็ต้องไม่ต้องผวนนะฮะ
ครับ ไม่อยากผวนนะอย่าคอมเมนต์ด้วยอย่าคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์ด้วยนะอย่าผวน
ไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะ ผมไม่ได้เป็นคนโรคจิตไม่ได้เป็นคนเงียบนะฮะ ผมล้อเล่นนะ
เอออ่าอ่านเชื่อม
เอาแบบขำๆพอนะ อย่าคอมเมนต์ผมนะ
อ๋อ
ขอร้องนะ
เออเมื่อกี้พูดอะไรใหม่เนี่ย <laughs> บอกก็นะใครเคยมวยโค้กก็แล้วแต่ท่านเลยนะ
มวยโคกเหรอ
ครับผมอย่าป่วนก็เขาก็ก็รู้ๆกันอยู่นะก็เป็นคนชอบตุ๋ยนะเป็น spy แล้วต้องตุ๋ยนะไม่ตุ๋ยมันอยู่ไม่ได้อะจริงๆนะ
ตอนนี้กูโดนเฮฟวี่ต่อยแล้ว ตุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
เออเดี๋ยวคลิปนี้ตุ๋ยไม่มีอนาถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายว่ะโอเคนะโอเค
มาคุณ คุณบีม
นะ
คุณอยู่ไหน
โอเคนะเราก็กลับมาต่อนะผมกับอะไรบางอย่างไม่รู้โอเคคิดที่เรื่องไม่ออก
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ คุณบีมเป็นเมดิกอยู่นี่
เอาละมาเร็วเร็ว
อ่าอยู่นี่
มาไปนั่งก่อนละอ่ะนั่งก่อน
มาอยู่กันเอง อ่ะนั่งก่อน
นั่ง
อ๋อชนะเฉย เอาคุณผู้ชมครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ผมกับบีมไม่ได้ฆ่าใครเลยนะฮะ
ครับ
จริงไหมฮะ ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะฮะ
ก็
ชนะเฉยนะฮะ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมหยุดเรื่องพอแค่นี้ก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเพื่อน